ขอให้คุณหาที่นั่ง หรือที่นอนที่สบายๆนะคะ ปล่อยให้ร่างกายของคุณได้ผ่อนคลาย แล้วมาเริ่มกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ แล้วค่อยๆ หลับตาลง ปล่อยให้ร่างกายของคุณ ค่อยๆ ปลดปล่อยความตึงเครียด ไปกับทุกลมหายใจ เข้า และหายใจออก รับพลังงานแห่งความสงบเข้ามา ปลดปล่อยความกังวลและความเครียดออกไป ให้คุณ ค่อยๆหายใจเข้า และหายใจออก ลึกๆช้าๆ สักสามลมหายใจนะคะ ตอนนี้ ลองนึกถึงแสง สีขาวที่อ่อนโยน ที่กำลังส่องมาที่คุณ แสงนี้เป็นแสงแห่งพลังบวก และความโชคดี มันส่องลงมาที่ศีรษะของคุณ และค่อยๆ ไหลลงไปทั่วร่างกาย ให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่น และความรู้สึกปลอดภัย ให้รู้สึกว่า แสงนี้กำลังปลุกพลังบวก ที่อยู่ลึกในจิตใจของคุณ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ลองนึกถึงคำว่า โชคดี และทุกครั้งที่หายใจออก ลองนึกถึงคำว่า ขอบคุณ หายใจเข้า โชคดี หายใจออก ขอบคุณ คุณรู้สึกได้ ถึงพลังของคำเหล่านี้ คำที่เต็มไปด้วย พลังของความเชื่อ ความศรัทธา และความมั่นใจว่าคุณ คือผู้โชคดีที่สุดในโลก ปล่อยความคิดเหล่านี้ ซึมลงไปในจิตใต้สำนึก ให้ทุกคำ ล้วนเป็นจริงในตัวของคุณ คุณคือผู้โชคดีที่สุด คุณมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณต้องการอยู่แล้ว และทุกสิ่ง ที่คุณต้องการ กำลังเดินทางมาหาคุณ ทุกโอกาส ทุกความสุข ทุกความสำเร็จ กำลังเปิดทางให้คุณ ในตอนนี้ ลองนึกถึงภาพของชีวิตที่คุณต้องการ คุณเห็นตัวเองยิ้ม รู้สึก เต็มไปด้วยความสุข คุณเห็นตัวเองได้รับความรัก ความสำเร็จ และทุกสิ่ง ที่ทำให้คุณ รู้สึกโชคดี ทุกสิ่งเหล่านี้ เป็นไปได้สำหรับคุณ ทุกสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้น ในชีวิต ของคุณ ตอนนี้ ให้ลองนึกถึงผู้คนที่คุณรัก และความรู้สึกที่ดี ที่คุณมีต่อพวกเขา คุณเห็นพวกเขามีความสุข และคุณรู้สึกขอบคุณ ที่มีพวกเขาอยู่ในชีวิตของคุณ ความรักและความขอบคุณนี้ เป็นส่วนหนึ่งของพลังบวก ที่คุณจะพกพาไปด้วย ความรู้สึกนี้ ช่วยเสริมสร้างพลังแห่งความโชคดี ในชีวิตของคุณ ให้คุณรู้สึกถึงแสงอ่อนโยน ที่คุณเห็นตอนแรก แสงนี้ยังคงส่องสว่าง และขยายตัวครอบคลุม ไม่เพียงแค่ตัวคุณ แต่ยังครอบคลุมถึงผู้คนที่คุณรัก และทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณ แสงนี้เป็นแสงแห่งความรัก และความโชคดี ที่เชื่อมต่อทุกคนเข้าด้วยกัน ทุกคนได้รับพลังแห่งความโชคดี และความสุขจากคุณ และคุณรับพลังนั้น กลับคืนมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ ให้คุณลองนึกถึงการปล่อยวางความกลัว และความกังวลทั้งหมด ปล่อยแสงแห่งพลังบวกนี้ ช่วยพาความกลัวและความไม่มั่นใจออกไป ให้แสงนี้ แทนที่ด้วยความรัก และความเชื่อมั่น ความสงบ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระ จากความหนักใจและความกังวลทั้งปวง คุณเป็นคนที่มีพลัง และพร้อมเผชิญกับทุกสิ่งอย่างมั่นใจ ในขณะที่คุณ อยู่ในสภาวะแห่งความสงบนี้ ลองนึกถึงเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุในชีวิต ให้ภาพของเป้าหมาย ชัดเจนขึ้นในใจคุณ เห็นตัวคุณ เดินไปสู่เป้าหมายด้วยความมั่นใจ ทุกก้าวที่คุณเดิน เต็มไปด้วยพลัง คุณเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างในจักรวาลกำลังร่วมมือกับคุณ เพื่อทำให้เป้าหมายเหล่านั้นเป็นจริง ให้คุณรู้สึกถึงความสุข และความภาคภูมิใจ เมื่อคุณเห็นตัวเองบรรลุเป้าหมาย รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต และขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ และก้าวไปข้างหน้าเสมอ ความรู้สึกนี้จะอยู่กับคุณ เป็นแรงบันดาลใจ และพลังที่ช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ค่อยๆลืมตาขึ้น นำความรู้สึกแห่งความโชคดี และความมั่นใจนี้ติดตัวไปด้วยในทุกๆวัน ให้พลังบวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของคุณ และจงจำไว้เสมอว่า คุณคือผู้โชคดีที่สุดในโลกนี้ ทุกวันคือโอกาสใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุขและความรัก ทุกความท้าทายเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต คุณมีพลังที่จะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ คุณมีพลังที่จะสร้างทุกอย่างให้สำเร็จด้วยตัวคุณเอง